สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขาองค์แรกนี่หนูจะประเดิมด้วยเป็นมีดนะคะพี่มีดเล่มนี้จะเป็นของหลวงปู่หมุนนะคะพี่มีดเล่มนี้จะเป็นของหลวงปู่หมุนนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ขานะคะจะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยค่ะพี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นมีดหลวงปู่หมุนค่ะพี่นะคะ สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขานะคะ เขาจะเขียนว่าหลวงปู่หมุนสิทธิทะ หลวงปู่หมุนสิทธิ สิสีโลอายุหนึ่งร้อยปีปะ หนึ่งศูนย์ห้าไหมหนึ่งศูนย์ห้าปีเนี่ย เสาห้า เหล็กน้ำอะไรเนี่ยเหล็กน้ำพีอะไรเนี่ย ตามภาพนะคะพี่ตามภาพไปนะคะพี่นะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นมีดหลวงปู่หมุนนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนเล่มนี้จะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ไม่ใช่งานะคะพี่ไม่ใช่งาค่ะพี่ค่ะเป็นน่าจะเป็นกระดูกแหละค่ะพี่กระดูกงามช้างหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่งานะคะพี่แจ้งให้ทราบก่อนว่าไม่ใช่งาค่ะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทไม่ใช่งานนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าไม่ใช่งานนะจ๊ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาได้มาใหม่ได้มาเพิ่มนะคะพี่ขาพร้อมตลับอย่างนี้เลยค่ะพี่ได้มาใหม่นะคะพี่ขาได้มาเพิ่มค่ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่พร้อมกล่องอย่างนี้นะคะพี่พร้อมกล่องแล้วก็มีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะชุดนี้ค่ะพี่ขาด้านในก็จะมีมีดมีแผ่นทองค่ะมีเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ มีเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะพี่ขาและมีตะกรุดสามดอกอย่างนี้เลยค่ะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะคุ้มมากเลยค่ะพี่ขานะคะ ได้ทั้งกล่องได้ทั้งสีผึ้งได้ทั้งมีดได้เนี่ยค่ะชุดนี้นะคะพี่ตามชุดตามที่เห็นแล้วค่ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่มีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหนังเสือของหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่จะเป็นหนังเสือหลวงพ่อเปิ่นอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่หนังเสือหลวงพ่อเปิ่นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นหนังเสือหลวงพ่อเปิ่นนะจ๊ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ดอกนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะ ไม่แน่น่าจะเป็นเชือกถักแหละค่ะพี่นะคะ น่าจะเป็นเชือกถักแหละค่ะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัด ไอ้หลวงพ่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่พร้อมเหรียญพร้อมตะกรุดนะคะพี่ พร้อมเหรียญพร้อมตะกรุดอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้นะคะพี่จะเป็นสายคาดเอวหลวงพร้อมตะกรุดหลวงพ่อป่านจ้ะพี่เป็นสายคาดเอวหลวงพ่อป่านนะคะพี่ขานะคะมีตะกรุดอย่างนี้เลยค่ะพี่ชุดนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทดอกใหญ่จะอยู่ตรงกลางดอกเล็กๆจะอยู่ข้างๆนะคะพี่ขานะคะ แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่นะคะเป็นสายคาดเอวนะคะพี่เชือกยาวอยู่นะคะพี่เชือกยาวอยู่นะคะพี่ขานะคะเป็นสายคาดเอวของหลวงพ่อป่านนะคะพี่แม่ค้าขอไปที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า โอเคค่ะพี่เดี๋ยวปรับกล้องลงนิดนึงมันสูงไปจะได้มองกันชัดๆนะคะพี่ขานะคะสนใจองค์ไหนยังไงติดต่อมาได้นะคะพี่แอดไลน์มาค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ได้มาคู่กันอีกแล้วค่ะพี่ได้มาเพิ่มนะจ๊ะพี่นะคะ อ่าเป็นพระงั่งนะคะพี่นะคะเป็นพระงั่งค่ะพี่หนูขอไว้ตัวละหกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ตัวละหกร้อยบาทคู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา อันนี้เป็นผู้ชายนะคะพี่เป็นพระงั่งตาแดงๆค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเมียนะคะพี่ขาตาแดงๆอย่างนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเขาเรียกว่าอะไรประหลัดขิกไหมคะพี่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้แหละค่ะพี่ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ประหลัดขิกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ใครจะบูชาก็ได้นะคะพี่ขานะคะค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่ขานะคะมีห่วงด้วยค่ะพี่มีห่วงด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จหยกสีเขียวมรกตค่ะพี่สมเด็จหยกสีเขียวมรกตองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่สมเด็จหยกค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเขี้ยวหลวงพ่อปานค่ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่เขี้ยวหลวงพ่อปานอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเริ่มเหรียญเริ่มพลาสติกเก่าๆเป็นของหลวงปู่สุขนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะเป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนนะคะพี่อันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนองค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะพี่หนูขอเรียกเป็นเหรียญพระพุทธแล้วกันค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระลีลาหลวงปู่สวงค่ะพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อพรหมหรือเปล่าคะพี่ใช่หลวงพ่อพรหมไหมคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ค่ะถ้าพูดผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะพี่นะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอโทษค่ะเป็นเหรียญพ่อเดิมนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นแหวกม่านค่ะพี่เป็นหลวงพ่อกลวยแหวกม่านนะคะพี่ขาสมเด็จหลวงพ่อกลวยแหวกม่านเป็นแบบนี้แหละค่ะได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะพี่ใช่หลวงพ่อทบไหมองค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะพี่กิ่งปู่ทิมนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่กิ่งหลวงปู่ทิมนี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ปิดตาหลังแบบพ่อแก้วหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ค่ะจะเป็นสมเด็จปากน้ำค่ะพี่เริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาผิวจริงๆจะออกสีออกไข่ๆหน่อยนะคะพี่ออกสีเนื้อเนื้อนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นลายธงชาตินะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานค่ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดทอจุดหลังหนังสือนะคะพี่หลวงปู่ทวดทอจุดหลังหนังสือองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อไปค่ะพี่อันนี้จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมหนูขอเรียกพิมพ์สี่เหลี่ยมแล้วกันนะคะพี่ขา <laughs> นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันได้มาคู่กันนะคะพี่ขาแต่แค่รูปร่างไม่เหมือนกันค่ะพี่เหรียญเหรียญค่ะไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นวงรีอันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพรหมค่ะพี่องค์นี้จะเป็นพระพรหมนะคะพี่ขาเหรียญพระพรหมนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญพระพรหมนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นชินราชหลวงปู่เผือกค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะชินราชหลวงปู่เผือกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ ชินราชหลวงปู่เผือกขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ค่ะจะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะพี่จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษองค์นี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ ยี่สิบห้าศตวรรษองค์นี้ค่ะพี่ขาตามภาพตามรูปไปนะคะพี่ขาแม่ค้าก็ได้ชัดได้แค่นี้ละค่ะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงเนื้อกะไหล่ทองค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงเนื้อกะไหล่ทองนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่พี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขาฝากขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะพี่ขาที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าคนนี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ